สวัสดีค่ะนักเรียนคะในคลิปนี้วิชาภาษาไทยนะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับการอ่านจับใจความค่ะ ต้องขอขอบคุณเพจครูปาหนันนะคะที่เอื้อเฟื้อข้อมูลค่ะ การอ่านจับใจความนะคะหมายถึงการอ่านที่มุ่งค้นหาสาระของเรื่อง หรือของหนังสือแต่ละเล่มที่เป็นส่วนใจความสำคัญและส่วนขยายใจความสำคัญของเรื่อง ใจความของเรื่องก็คือข้อความที่มีสาระครอบคลุมข้อความอื่นๆนะคะใจความสำคัญในที่นี้นะคะบางครั้งก็เรียกว่าใจความหลักส่วนขยายนะคะก็จะเรียกใจความรองค่ะ ใจความหลักนะคะก็คือใจความสำคัญนั่นเองคือประโยคหรือข้อความที่กล่าวถึงสาระสำคัญของเรื่องหรือย่อหน้านั้นๆครอบคลุมเนื้อหาเนื้อความในประโยคอื่นๆเป็นประโยคหรือใจความเดี่ยวๆได้โดยไม่ต้องมีประโยคอื่นประกอบซึ่งแต่ละประโยคหรือย่อหน้าจะมีประโยคใจความสำคัญเพียงประโยคเดียวหรือไม่เกินสองประโยค ส่วนใจความรองนั้นคือส่วนของประโยคต่างๆที่ช่วยขยายหรือส่งเสริมเนื้อหาของใจความสำคัญให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น หลักในการอ่านจับใจความนะคะ หนึ่ง สำรวจส่วนประกอบของหนังสือตั้งแต่ชื่อเรื่องคำนำสารบัญเพราะส่วนประกอบต่างๆเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับหนังสือนั้นๆกว้างขวางและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น สอง ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านเพื่อเป็นแนวทางใช้กำหนดวิธีอ่านให้เหมาะสมและจับใจความหรือหาคำตอบได้รวดเร็วขึ้นโดยจับใจความไม่ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรแล้วก็นำมาสรุปเป็นใจความสำคัญ สาม มีทักษะในการใช้ภาษาสามารถเข้าใจความหมายและคำศัพท์ต่างๆมีประสบการณ์หรือภูมิหลังเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน สี่ ใช้ความสามารถด้านการแปลความหมายของคำประโยคและข้อความต่างๆอย่างถูกต้องรวดเร็ว ห้า ใช้ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องที่อ่านมาประกอบช่วยให้เข้าใจและจับใจความได้ง่ายขึ้นขั้นตอนการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ หนึ่ง กำหนดแนวทางในการอ่านว่าจะอ่านเพื่ออะไร สอง กวาดสายตาอ่านอย่างรวดเร็วตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อให้ทราบเนื้อหาอย่างคร่าวๆว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร สาม อ่านอย่างละเอียดอีก หนึ่งถึงสอง รอบเพื่อทำความเข้าใจ สี่ อ่านซ้ำในส่วนที่ไม่เข้าใจ ห้า เรียบเรียงใจความด้วยภาษาของตนเอง ใจความสำคัญอยู่ที่ไหน ใจความสำคัญนั้นอยู่ต้นย่อหน้าเลยนะคะ ย่อหน้าแรก ต่อมาประโยชน์ใจความสำคัญไม่ปรากฏชัดเจนนะคะ ผู้อ่านจะต้องสรุปออกมาเอง อาจจะใช้วิธีการตั้งคำถามด้วยตนเอง แล้วก็ตอบว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรทำไม ประโยชน์ใจความสำคัญอยู่กลางหน้าค่ะ เป็นจุดที่ค้นหาใจความสำคัญได้ยากและต้องพิจารณาให้ได้ว่าสาระสำคัญที่สุดอยู่ที่ประโยคใด ส่วนประโยชน์ใจความสำคัญที่อยู่ท้ายย่อหน้า เป็นจุดที่พบใจความสำคัญมากรองลงมาจากประโยคตอนต้นย่อหน้า โดยผู้เขียนจะบอกประเด็นย่อยมาก่อน แล้วก็สรุปโดยประโยคที่เป็นประเด็นหลักไว้ภายหลัง ใจความสำคัญอยู่ที่ไหน ตัวอย่างนะคะ ประโยชน์ใจความสำคัญอยู่ตอนต้นย่อหน้า คนอ่านหนังสือมีคนถอยหลังอยู่ในสังคม อันนี้เป็นประโยคใจความสำคัญที่อยู่ตอนต้นย่อหน้าก็คือได้ใจความสำคัญอยู่ตรงนี้เลย และส่วนขยายอยู่ตัวต่อไปนะคะ เพราะทุกวันนี้โลกเจริญขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อนมีเหตุการณ์ใหม่ๆปรากฏสืบเนื่องกันอย่างไม่ขาดสาย ทุกคนที่หวังความก้าวหน้าจึงต้องตามเรื่องเหล่านี้ด้วยการอ่านอย่างมิหยุดยั้ง มิฉะนั้นเขาจะได้นามว่าเป็นผู้ถอยหลัง ใจความสำคัญนะคะก็คือคนไม่อ่านหนังสือคือคนถอยหลังอยู่ในสังคม ตัวอย่างประโยชน์ใจความสำคัญที่อยู่กลางหน้า ขณะนี้ไม่ว่าท่านอยู่แห่งใดที่ในบ้านบนรถไฟรถเมล์ในห้องทำงานบนสถานที่ราชการที่ใดก็ตาม ท่านจะต้องใช้สายตาอ่าน อันนี้คือใจความสำคัญอยู่กลางย่อหน้า ต่อมานะคะ ประโยคใจความสำคัญอยู่ท้ายย่อหน้า ก็คือบางคนอ่านหนังสือเพียงเฉพาะเรื่องราว คืออ่านแต่เรื่องในวงอาชีพของตน ถ้าทำอย่างนั้นก็นับว่ายังไม่ได้ผลเต็มที่เพราะขาดความรู้ในวงการทั่วไปทางที่ดีเขาควรขยายขอบเขตการอ่านให้กว้างออกไปอีก ใจความสำคัญก็คือควรขยายขอบเขตการอ่านให้กว้างออกไปอีก อันนี้มาดูดูตัวอย่างประโยชน์ใจความสำคัญไม่ปรากฏชัดเจนนะคะ ต้นจากเป็นพืชที่ขึ้นอยู่เฉพาะในป่าชายเลนเท่านั้น ใบของต้นจากมีลักษณะคล้ายกับใบมะพร้าว ชาวบ้านจะนำใบจากมาพับครึ่งตึงกับไม้ไผ่ขนาดเท่าหัวแม่มือยาวประมาณหนึ่งเมตร หยิบตรึงด้วยหวายซึ่งเป็นพืชที่ขึ้นอยู่ตามป่า ประโยคพวกนี้ค่ะ เป็นประโยชน์ใจความสำคัญที่ไม่ปรากฏชัดเจน ต่อมาเป็นการจับใจความจากการตั้งคำถามนะคะ ชายคนหนึ่งไปพบสระน้ำแห่งหนึ่งมีน้ำใสสะอาด โดยที่เขาเขียนหนังสือไม่ค่อยถูก เขาจึงเขียนป้ายประกาศมีข้อความว่า ทีนีมีนำ บังเอิญมีชายคนหนึ่งอ่านหนังสือไม่ค่อยออก จูงมือคนตาบอดเดินผ่านมา คนที่อ่านหนังสือไม่ค่อยออกจึงอ่านข้อความที่เขียนไว้ให้คนตาบอดฟังว่า ที่นี่มีหมีนำ คนตาบอดได้ฟังไม่ทันคิดเกิดความกลัววิ่งหนีไปชนต้นไม้ได้รับบาดเจ็บ เรื่องที่เล่ามานี้กล่าวถึงโทษของการเขียนและการอ่านหนังสือไม่คล่อง และการฟังที่ไม่รู้จักคิดให้รอบคอบนะคะ ใครคือชายคนหนึ่ง ทำอะไรคือพบสระน้ำจึงเขียนป้ายบอกแต่เขียนผิด ที่ไหนคือสระน้ำกับใครชายคนหนึ่งอ่านหนังสือไม่ค่อยออกแล้วก็เดินจูงชายตาบอด อย่างไรชายที่อ่านหนังสือไม่ออกอ่านข้อความผิดทำให้ชายตาบอดตกใจวิ่งไปชนต้นไม้ อันนี้คือสาระสำคัญของเรื่องนะคะ เราต้องสามารถสรุปได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนกับใครอย่างไร สรุปได้ว่าชายผู้หนึ่งพบสระน้ำจึงเขียนป้ายบอกแต่เขาเขียนผิด เผอิญชายคนหนึ่งที่อ่านหนังสือไม่ค่อยออกจูงชายตาบอดเดินผ่านมา ชายคนนั้นอ่านข้อความผิดทำให้ชายตาบอดวิ่งกลัวหนีไปชนต้นไม้จนบาดเจ็บค่ะ วิธีการฝึกฝนเป็นนักอ่านจับใจความสำคัญนะคะ ก็คือ หนึ่ง เราต้องสร้างนิสัยรักการอ่านเราก่อนค่ะ ฝึกอ่านบ่อยๆ จะทำให้เกิดนิสัยรักการอ่านขึ้น สอง หัดใช้พจนานุกรมนะคะ เพราะว่าอาจจะมีคำศัพท์เฉพาะเกิดขึ้น แล้วเราก็ต้องหาเพื่อเพิ่มความเข้าใจประโยคนั้นๆ หรือใจความนั้นๆ ให้ดียิ่งขึ้น สาม จดบันทึกการอ่านขณะที่อ่านควรมีสมุดจดบันทึกเพื่อบันทึกถ้อยคำที่น่าสนใจแปลกไพเราะคติสอนใจขึ้นนะคะ เพื่อให้มีการทบทวนได้ขึ้นได้ในภายหลัง สี่ ฝึกจับใจความสำคัญทีละย่อหน้าจะทำให้สามารถจับใจความสำคัญของเรื่องได้ในที่สุดค่ะ คลิปนี้นะคะสำหรับการอ่านจับใจความนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ